ที่ครูส่งในไลน์นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีอยู่เจ็ดชนิดด้วยกัน โดยเรียงจากความถี่ต่ำไปหาความถี่สูง ความถี่ต่ำเริ่มจากคลื่นวิทยุนะคะคลื่นวิทยุ คลื่น ไมโครเวฟ คลื่นอินฟราเรด คลื่นแสง รังสี X นะคะ รังสีแกมมา ครบหรือยังเจ็ดเนี่ย ข้ามอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเอาใหม่นะ คลื่นวิทยุหนึ่งคลื่นวิทยุสองคลื่นไมโครเวฟสามคลื่นอินฟราเรดสี่คลื่นแสงห้าอ๋อ ลืม อัลตราไวโอเลตหรือรังสีอัลตราไวโอเลตหกนะคะ ก็คือรังสี X เจ็ด ก็คือรังสีแกมมาค่ะ อ่ะ เริ่มใหม่นะคะ เราจะมาท่องสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะเรียงลำดับจากนะความถี่ต่ำไปหาความถี่สูงนะคะ คลื่นวิทยุหนึ่งคลื่นวิทยุสองคลื่นไมโครเวฟสาม